เดียวกันก็พบว่าประเทศไทยไม่มีสำรองน้ำมันของประเทศ ที่ว่ามีมีกันวันนี้ไม่ใช่สำรองน้ำมันของประเทศ แต่เป็นสำรองของผู้ประกอบการ และวัตถุประสงค์หลักก็คือเป็นการสำรองเพื่อด้านการค้า ขั้นต่ำของการสำรองเพื่อความมั่นคงและปลอดภัยประเทศต้องอย่างน้อย เก้าสิบ วันตามมาตรฐานสากล แต่ของเราไม่มีแล้วก็ที่มีอยู่ก็แค่ ยี่สิบ วัน เพราะฉะนั้นเราก็ตกมาตรฐานสากล เป็นมาแบบนี้ครับ สี่ห้าสิบ ปีไม่เคยมีใครทำ ผมก็ต้องมานั่งคิดอีก แล้วก็ ตรงนี้มันจะแก้ปัญหาเรื่องกองทุนน้ำมันยังไง ก็ปรากฏว่ากองทุนน้ำมันไม่เคยมีกฎหมาย ก็เพิ่งมีกันครั้งแรกเมื่อปี หกสอง ก็เป็นกฎหมายที่ไม่สมบูรณ์อีก ผมก็ต้องมานั่งคิดว่าจะวางระบบเรื่องสำรองน้ำมันประเทศยังไง ก็มาเกิดปัญหาต่อมาว่า ผมเองก่อนมาเป็นรัฐมนตรีก็สงสัยทำไมราคาน้ำมันมันขึ้นลงกันได้ง่ายเหลือเกิน วันนี้อ้างราคาตลาดโลกเดี๋ยวขึ้น แต่เวลาลงทำไมมันไม่ลงง่ายเหมือนตอนขึ้น ก็ปรากฏว่าไม่มีกฎหมายอีกครับ กลายเป็นว่าการขึ้นลงของราคาน้ำมันชาวบ้านก็ไม่เข้าใจเหมือนผมเนี่ยแหละในอดีต ก็กล่าวว่าเอ๊ะทำไมกระทรวงพลังงานปล่อย <laughs> มันไม่ปล่อยได้ไงครับ มันไม่มีกฎหมายให้อำนาจทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยเร่งที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมมีบันไดห้าขั้น นะครับ ผมก็ไล่มาทีละขั้น ตอนนี้ผมก็ในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ผมได้นำเรียนเมื่อกี้ว่าในเรื่องของต้นทุนราคาน้ำมัน ผมก็ต้องรีบมาแก้ปัญหาเรื่องการที่ ผู้ประกอบการค้าน้ำมัน สามารถทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ ไม่มีกฎหมายนั้นผมก็บันไดขั้นที่สามตรงนี้ผมก็มาแก้กฎหมาย ตอนนี้ผมยกร่างกฎหมายนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะมีการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจการค้าน้ำมัน ผมขออนุญาตทำความเข้าใจนิดนะครับว่าการขออนุญาตค้าน้ำมันกับกำกับดูแลนี่ไม่เหมือนกัน ทุกวันนี้เรามีแต่กฎหมายที่มาขออนุญาตค้าน้ำมัน แต่เมื่อเราให้อนุญาตไปแล้ว อิสระเลยครับ ในขณะที่ทางด้านไฟฟ้าก็มีคณะกรรมการกกพหรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน เป็นคนกำกับเรื่องของการ ประกอบกิจการเรื่องของราคาเรื่องอะไร น้ำมันไม่มี นะครับ สื่อที่เรียกว่ากสทช.การกำกับดูแลสื่อ